สวัสดีนะคะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์นั้นจะมาทำนายดวงชะตาการกุศลโดยย่อให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ขอชี้แจงก่อนว่าการทำนายการกุศลในวันนี้ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตารายละเอียดเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับแต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกท่านที่เกิดในวันนี้เท่านั้น ดังนั้นขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ก็จะทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน10ใบให้กับคุณนะครับ โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีมหาลักษมีเจนมหาโอมสีมหาลักษมีเจนมหาโอมสีมหาลักษมีเจนมหา โอมสีมหาลักษมีเจนมหาโอมสีมหาลักษมีเจนมหาโอมสีมหาลักษมีเจนมหา โอมสีมหาลักษมีเจนมหาโอมสีมหาลักษมีเจนมหาโอมสีมหาลักษมีเจนมหา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้สำหรับดวงคุณก็คือ จะมีการเดินทางเกิดขึ้นดวงชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดบ้านนะครับหรือบางคนมีเกณฑ์ไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเดินทางไกลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมเสมอนะครับ มีโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารเข้ามาบ่อยมากได้รับทราบข่าวดีเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ผู้ชายผิวดำแดงอายุมากกว่าหรือดูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ รูปร่างสันทัดจะเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการงานได้เป็นอย่างดีขอให้เปิดใจรับฟังนะครับ การงานที่ทำอยู่เจริญก้าวหน้าขยับขยายเพิ่มมากขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงช่วยเหลือตัวคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จเรื่องการงานสูงจากพี่น้องเพื่อนสนิทช่วยเหลือคุณนะครับ ได้รับทราบข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายเล็กน้อยของบุตรหลานบริวารเด็กๆนะคะไม่ควรจะเดินทางลงไปในทิศใต้ภาคใต้ในเดือนนี้ ขับรถช้าจะดีหรือไม่ควรจะเดินทาง ร่วมไปกับบุตรหลานบริวารเด็กๆต้องขับรถช้าร่วมกันอาจ มีเรื่องตกใจเล็กน้อยระหว่างการเดินทางร่วมกันได้นั่นเองนะครับ จะมีชีวิตผูกพันเกี่ยวข้องเรื่องเด็กๆนะคะเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ ในวงงานที่เป็นผู้ชายนะครับเมตตา มีแต่ความรักปรารถนาดีมอบให้ญาติผู้ใหญ่ผู้ชายก็ดีด้วยนะครับ ผู้หญิงผิวดำผอมจะปรากฏตัวขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับ ญาติห่างๆหรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนะครับก็ช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดีเช่นกันมีการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากไม่ได้เจอกันมานาน มีเกณฑ์ได้เข้าวัดฟังธรรมนะครับหรือทำบุญตักบาตรจะดีมากเสริมดวงในเดือนนี้นะครับได้เจอครูบาอาจารย์หรือเจอพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องรักใคร่นะครับมาเกี่ยวข้องในเดือนนี้นะครับ ความรักนะครับ ต้องคบทีละคนหรือรักเดียวใจเดียวนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหารักซ้อนขึ้นนะครับ ส่วนสำหรับคนที่เป็นโสดอยู่นะครับก็ควรจะมองหาผู้สูงอายุไว้จะดีนะครับ ก็จะถูกชะตากับคุณในเดือนนี้นะครับเช่นผู้ชายอายุมากกว่า สัก5 ปีขึ้นไปนะครับ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างจังหวัดที่ไม่ได้เกิด บ้านใกล้เรือนเคียงเดียวกันนะครับจะดีแล้วก็ควรหมั่นทักแชทโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารหาคนรักความรักถึงจะดีหรือว่าสมหวังนะครับ แล้วก็คนที่แต่งงานหรือมีแฟนแล้วนะคะหมั่นโทรศัพท์ทักแชทพูดคุยให้มากขึ้นความสัมพันธ์จะดีขึ้น มีโอกาสก็ควรจะเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันบ้างสำหรับคนที่อาจจะมีบุตรร่วมกันก็มักจะมีได้ง่ายในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปหมั่นพูดคุยให้มากขึ้นนะครับทั้งคนโสดและคนไม่โสดเดือนนี้และความสัมพันธ์จะราบรื่นนะครับ ก็ให้เน้นแบบนี้เอาไว้นะครับความสัมพันธ์ก็จะดี เรื่องเงินนะครับได้เยอะจ่ายเยอะในเดือนนี้นะครับมีการหมุนเงินก้อนใหญ่มากขึ้นกว่าในอดีตแน่นอนนะครับ โชคลาภมีเกณฑ์ได้มาจากพี่น้องเพื่อนสนิทนะครับ ดังนั้นก็ขอจบการทำนายการกุศลโดยย่อนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ซึ่งจะ ได้รับคำทำนายอย่างละเอียด เฉพาะ รายบุคคลแบบเจาะจงดวงนะครับก็สามารถ โทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ข้างด้านล่างนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดสมหวังสมปรารถนาทุกประการนะครับแล้วเจอกันใหม่ในปีหน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ